ตามต่อสูตรเก่า อันนี้เป็นสูตรวิ่งอย่างเดียว งวดนี้เข้า สี่กับห้า สูตรเดินดี ยังไม่หลุดเลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวงวดนี้ตามต่อสูตรนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลย แปด ศูนย์ เก้า เข้า เข้าแปด เข้าศูนย์ สูตรนี้ไม่ทำย้อนหลังนะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเลข เข้าสี่กับหนึ่งบน หก ศูนย์ สี่ เข้าศูนย์ แล้วก็เข้าสี่ แปด ศูนย์ ห้า เข้าห้า เข้าแปด หก สาม เจ็ด เข้าเจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เข้าสี่ เข้าหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง เข้าสี่ เข้าหนึ่ง มาดูงวดวันที่หนึ่งมีนากัน ศูนย์ ห้า ศูนย์ ได้ศูนย์ห้า อันนี้เป็นหนึ่งมีนา เดี๋ยวเดี๋ยวจะ นี่อันนี้เป็นสูตรเก่าไม่ได้ทำย้อนหลัง อันนี้เป็นสูตรเก่าไม่ได้ทำย้อนหลัง เข้าเข้าจริงๆงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์นี่เข้าตัวนี้ สี่ห้า ก็เลยมาทำให้ดู อันนี้ งวดวันที่หนึ่งมีนาได้ศูนย์กับห้า ลองตามกันดูอีกงวดหนึ่งว่ามันจะเข้าหรือเปล่า